สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับต้าวแฝดที่ทอดบ่เห็นหน้าตั้งหลายมือ เอาพ่อแม่บ้านทีวันนี้ลูกเขาผมด้วย กันทะลักไกลบ่จากบ้านเจ้าของอ่ะ
ใช่
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้หาห้องหาอย่างกันอะไรเอ้ยได้พี่น้อง ครับบอมครับ น้องบอมครับเดี๋ยวผมคุยกับแฝด เดี๋ยวไอ้แบม ให้ว่ามันนี้อาญาเลยครับมันนี้เงินสะพัดแน่นอนแหละเพราะว่าอย่างที่งานเท่ากับหลังจากที่ว่าพักลำบากแบบหมายความว่านอนแบบ นอนกันดินกลางไส้นะว่าไงเกินมาเป็นหลายเดือนนะครับเนาะ นานๆครั้งพี่น้องผู้ใดมีกำลังทรัพย์ผู้ใดมีอย่างกะ
ออกกี่โมงเนี่ย
นี่ ก็ก็บอกถามว่าน่าจะเที่ยงพรุ่งนี้มั้ง
เราต้องถาม
นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงกี่โมงเนี่ย
เพิ่งมาถึงในจอดเนี่ย กำลังหาห้องให้ลูกๆนอนมันไม่มันไม่ใช่เขาไม่ใช่วัดไง
ใช่ ใช่แต่รอรอรอพ่อยุทธมาประสานงานก่อน น่าจะเป็นฝั่งฝั่งข้างๆนอนกันอ่ะ แต่ส่วนมากก็นานๆครั้งนะแล้วเนาะเรามานอนนานๆตรงไหน
แต่ตรงนั้นเป็นลานโล่งๆน่าจะนอนได้หนู อะไรคืออะไรตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นเป็นห้องน้ำเป็นโดมเขามีให้ให้เช่า
อ๋อ
adventure ด้วยครับคล้ายๆเป็นว่าเป็น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปนอนกันตรงนั้นแหละใช่ไหม
ครับเขาใช่รอต้องรอประสานงานก่อน เราจะไปทั่วที่ทั่วแดนไม่ได้ เราต้องรอตามขั้นตอนนี่ครับพี่น้อง แต่โอเคนะผมว่าน้องพูดถึงหน้านอน แต่มันเป็นโซนรีสอร์ทเราก็ต้องเกรงใจเขาอ่ะ
ก็คือเราเล่นตรงนี้ถูกไหม
ใช่ ตรงที่รถไถกำลังปึ้งๆอยู่นะ นะครับพี่น้อง นี่สุดยอด
ออกออกจากโมงหรือไม่ถาม
ก็เที่ยงอะละ
แล้วเดี๋ยวคุณเอกก็อะไรไลฟ์สดหรืออะไรคลิปเหรอ
อืม คลิปสิครับ เที่ยงชนเที่ยงอะละ
แม่แม่อ่ะแม่ออกได้กี่โมงเนี่ยพรุ่งเนี้ย
เดี๋ยวเราเขาเลยจ้ะ
ไม่ไม่
ออกก็น่าจะเป็นเที่ยงใช่ไหม
เที่ยงมื้ออื่น
เนี่ย อืม นี่ครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับพี่น้อง ข่อยยินว่าเต้าแฝดข่อยไอ้แบมไปไหน ไปเมื่อบานไปจักโล จักโล
เจ็ดสิบกว่าค่ะ
เจ็ดสิบบ่นอนนี่
ที่จริงนอนเนี่ยใกล้ๆอ่ะเดินไปวันนี้
เออไม่ยากหรอกแม่ไม่ยาก วัดมันก็อยู่ศรีสะเกษนี่นะนี่ผู้นี้หัน
ห้องนี้มองห้องนี้จะใส่
นี่ครับ
เอาก็ให้ปลาแต่ได้ล่ะขนาดนั้นไอ้ท้องเอามาให้
เป็นไหนมาขึ้นนี่หมานบ่
พอได้อยู่ค่ะ
คืองามเนี่ย ฮะให้ย่องแน่นว่ากระได จังสิผ่านมาผ่านดอกลิขสิทธิ์ จะเปิดเพลง <laughs> บอกว่าเปิดเพลงกันนั่นแน่เปิดสปอร์ตเพลงหยังก็ได้ แล้วก็ใส่ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเต้าแฝด เอฟ ซี บอกว่าถ่ายเบิ่งเนี่ยถ่ายอยู่ครับช่วงมากรุงเทพมันบ่ว่างบางมือครับ นี่ โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเงิน มาบ่ต้องให้ไผเซาเลยมีทีมงานเฮาเตรียมมาเลย สวัสดีครับแบม ไปเมื่อบ้านไปสิพาเมื่อปะ ให้เมื่อเมื่อบ่ สิพาเมื่อ
นี่เด้อเขาจองเลยเด้อห้องนี้น่ะ
พอถามไปบอมบอมมาเจ็ดสิบโลโอ้มันยังนอนนี่แหละผลหาวอีกแล้ว เอามานอนใต้รถรีสอร์ทบ่มาเนี่ย
มา ลูกหลานเก็บของมา
นี่ อันกันทะลักเนี่ยเพิ่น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 ว่าภาษา เพิ่นว่ามีภาษาหลายภาษานะทะลักนี่มันว่าทางอุบลนำแน่ภาษา อันเขมรก็มีพะนะ มันได้เขมรแบบเขมรแบบคือข้ามแบบ คือประมาณแบบคือคล้ายๆเขมรทางฝั่งพุ่นแหม ของแท้เลยไหม นอนกันไหม นอนกันไหมอ้วน อ้วนนอนกันไหม
อ่อน
อ๋ออันนี้ก็คือสวยเดี๋ยวสวยไตแมสบางเนี่ย สวยไตแมสอหลีบางเนี่ย
เวอร์แล้วพี่ตุ้ย
เปิดแมสนะเปิดแมสนะเปิดให้เบิ่งแหน่
บอกเขาสิเห็นเขา
เห็นหยัง
<laughs> เขา
<laughs> นี่ครับพี่น้องทีมงานเฮาหลังจากที่เพิ่น พากันพักแบบ มานานๆที่ได้นอนมาสบายๆกะโอเคครับพี่น้อง
เขาเรียกนี้
นี่ไงลูก เดินข้างๆเนี่ย กว้างๆเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง ถือว่าสถานที่ดีมากเลยนะห้องน้ำก็ยาวเลยนะ พี่น้องครับสองสาวเพิ่นบ่ได้ซีเรียสเรื่องไหนพี่น้องซีเรียสแต่เรื่องน้ำครับเรื่องอาบว่างอาบน้ำแค่นั้นเอง <laughs> อันผู้ละคนของน้ำดูดูครับเห็นประจำ เป็นจังไดบัดนี้มาบ้านลงมาบ้านแล้วบัดนี้ ลงมาโซนอีสานมาศรีสะเกษแล้วบัดนี้เป็นจังได ถึงบ่ได้แวะบ้านก็บ่หยังดอกมันสิมีโอกาสอยู่มั้ง มีบ่มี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 คิวงานไปใกล้ๆบ่
คุณพร
โอ้อุทุมพรไกลที่สุดบ่ จักโลนะห่างจากบ้านเจ้าของนะอุทุมพรนะ สิบโลถึงไหม
สามสิบกว่า
โอ้ย อันนี้คือใกล้แล้วบ่เนี่ย เนี่ยเนี่ย น่าจะเป็นห้องไหนอ่ะคุยห้องไหนคุย อ๋อเขาทำความสะอาดให้อยู่เหรอ นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ นี่ครับพี่น้อง เปิดเบิ่งดูทวมทมแทมดู อู้ พาดมาใหญ่แท้ ถึงห้ามแท้ ทีวีพัดลมตู้เย็นครบเซ็ต เขาก็เอาน้ำกาน้ำร้อนมาต้มมาม่าตัว <laughs> โอ้ยนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับลิขสิทธิ์แท้ๆบ่เหลือ
แน่นอน
<laughs> ลิขสิทธิ์แน่นอน อ่านอนฝันดีนอนหลับฝันดีเด้อนอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีอีบอส พาผู้ชายเข้ารีสอร์ทเหรออีบอส สวัสดีครับอีบอส พาผู้ชายเข้ารีสอร์ทเหรอ่
ใช
อ่า
ผู้ชายพาเข้า
เอาผู้ชายพาเอาตายแล้ว เออได้ข่าวว่าเฮงหมานเนี่ยเมื่อคืนนี้
อ๋อ
อ่ะ
ได้มาแล้วครับพ่อ
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เหรอ เป็นไงบ้าง
เซอร์ไพรส์มาก
พี่ส้มป๊อกสุดยอดเลยไหมต้องขอบคุณพี่ส้มป๊อกกันนะ
ขอบคุณมากครับ
เออ จะไปไหนจะไปเปิดรีสอร์ทหารกันเอาก็ได้ลูก
ไปนอนนี่แหละพ่อ
หารกันเหรออ้าวอีนี่
หารกันครับ
เห็นผู้ชายพาผู้ชายรีสอร์ทลืมพ่อลืมอะไรเลยนะ พวกเองนี่เป็นยังไงกันเนี่ย
มันได้โอกาสพอดีพ่อสบโอกาส
เซต เอ้ย หารกันก็ได้นะเองเองห้องไหน
อันยังไม่ทันได้หาห้องเลยครับ
เองจะเองจะ พักรวมประมาณหกคนสี่คนหรือว่าจะส่วนตัวกับผู้ชายหรือยังไง ถ้าผู้ชายสี่ร้อย
โอ้ย
ถ้าส่วนตัวกับผู้ชายสี่ร้อย
ให้ผู้ชายออก
สี่นิ้ว กูว่าแล้วเห็นบอกว่าเคยตรงจักเถอะ
ให้ผู้ชายออก
ก็แล้วแต่ นี่นานๆ แต่กับพี่สมปองจองมาให้แล้วอยู่ข้างล่างเพราะมันเป็นข้างล่างโซนข้างล่างอีกมันมีสามโซนแล้วที่เหลือก็ถ้าพวกเองนอนตื่นเสร็จพวกเองใส่เอาบิกินี่ไปนอนไปเล่นสระว่ายน้ำนะสวนน้ำตรงนี้มีมีสวนน้ำด้วย ด้านข้างเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันรีแลกซ์วันพักผ่อนไงเราต้องพักผ่อนให้เต็มที่
แม่จะเล่นน้ำไม่ได้
ทำไม
ขึ้น
เล่นกับผู้ชายไง พวกเองเนี่ย <laughs> ไปไปหาที่พักลูกไปหาที่พักยังไงมันแล้วมันไปมันทัวร์ไปพักผ่อนพักผ่อนให้เต็มที่ เออเดี๋ยวมัน เดี๋ยววันนี้จะมีพาไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนี่ครับพี่น้อง อ่าหากันเลยครับพี่น้องทีมงานเฮาเนาะจักสิผ่านมาผ่านได้พี่น้องเด้อ ลิขสิทธิ์แท้ๆรีสอร์ทบ่แม่นลิขสิทธิ์รีสอร์ทลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แจ้งนะ นี่ครับพี่น้องส่วน นี่เอานี่ไง นี่ไงหนู นี่ไง นี่ไงก๊อฟนี่ไงห้องน้ำนี่ไงนี่ไง โอ้เขากับเกรงใจเพื่อนเนาะเขาห้องนั้นก็ได้ลูกนะว่างนั่นแหละ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผู้ใดอีกละบาดนี่ ไปครับ พี่น้อง เอฟ ซี เขาบ่เนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี เขาบ่เนี่ย เพิ่นมาถ่ารับไทยนี่
มาหารับปาโก้ครับ แฟนแฟนแฟนปาโก้เอ้ยแม่บ้านเพิ่น
โอ้โอ้สวัสดีครับแฟนปาโก้บ่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถามประสานงานก่อน น่าจะไปจอดฟังพูดแหละเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าห้องยังไม่ทันอันนั้น เราต้องรอประสานงานก่อนแป๊บนึงครับ
รถปาโก้เราไปบ้านเดี๋ยวผมสิกลับผม
เออบ่ยากบ่ยากเอามาเสียบถ่ายนี่ก่อนนี่ครับพี่น้อง อ๋อ สวัสดีครับอันนี้มาถ่าไปเนาะ
โอ้ยเขามาจอบเบิ้งว่องนี่แหละ
จะมาจอบบงบง
คอยตื่นเต้นเขาเห็นรถมาเขาก็เล่นตามเลยจ้ะ
เอาตายสวัสดีลูกสาว
ค่
สวัสดีค่ะ
หนูหยัง
ะ ฮะ
หนูหยัง
คุยกับแม่อยู่จ้ะ
โอ้นึกว่าโทรหาผู้ชายบ่ได้ได้
โอ้
เด้อ
เขาทางไหนล่ะพี่
อะ
เจ้าตื่นเต้นมาว่าข่อยฟังอยู่หน่อยด้วยเจ้าคือตื่นเต้น
เจ้าอย่าตื่นเต้นก่อนก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ
เจ้าจอบถ่าสาวหน่อยมาดนแล้วบ่มาทางนี้มาส้นนี่มา
แมนมาโซนนี่แหละจะเป็นขามปีเลยแหละ
ถ่ายเดานะเจ้าเนี่ย
เป็นยัง
สิตามไปแทบทุ่ง
โอ้ยเขาเป็นคนไปจ้างมา
นานกับกับแม่ถ้อยบ่
<laughs> ไปกับแม่ทอยกับไอ้พี่พี่อบต
เจ้าเจ้าเป็นพี่น้องกันแม่ถ้อยบ่เนี่ย
เป็นเพื่อนนั่นแหละเป็นหมู่
คือคือกันเนี่ยสะค่อย
แม่เป็นหมู่แล้วก็เป็นญาติของอบตที่เพิ่นไปจ้าง
อืม ผมสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วล่ะ
แม่น
เจ้าบ่อยู่ซะเจ้าบ่ได้มาบางอย่าง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่ะ
กำลังเฮ็ดเวียกอยู่เห็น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 
ถามก่อนว่าเนี่ย มักสันใด มักสันใด
อุ้ยแต่ว่ามักสำไหนก็คือตั้งแต่เพิ่นย่างเขาหลังเวทีอะเนาะเบิ่งมาตลอดแหละอืมก็เบิ่ง
ผู้ใดล่ะผู้ใดผู้ใดเนี่ย
น้องอุ๋งอิงเนาะแต่ว่าจริงๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมันเป็นวงที
เนี่ย อืม เออ อืม่
ตั้งแต่เรายังเด็กอยู่เนาะคือได้ยินมาตลอดแหละแต่ว่าบ่เคยได้เบิ่งแบบหมอลำเพราะว่าบ่มีไผจ้างมาโซนนี้เลยเด้
แม่นบ่ครับ อื ม ส่วนที่แม่นแม่นแม่นเพราะว่า
เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพิ่นจะมาตั้งแต่ รุ่น
แต่ก่อนแต่กี้
บ่บ่บ่ครูล่ะค่ะแต่บ่ครูบ่แม่นแม่นก็เลยคือแบบบ่บ่ฮู้ว่า
รุ่นพ่อรุ่นแม่ ที่จริงแม่เจ้าก็เจ้าที่จริงเจ้าก็ติดตามมา
คือดิฉันก็คือแบบว่ามาเจอมาชอบล่าสุดก็คือตอนน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่เนาะ
อืม ตรงๆชัดๆเจนเลย
ตรงๆชัดเจนเลยแบบ
เออ
น้องอุ๋งอิ๋งมากอะคือทำให้เฮารู้สึกว่า
ครับ อื
คือหนูเห็นรถไม่ได้เลยพี่หนูต้องรีบ
ม ตื่นเต้นปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อ้าวคุณพี่คะเรารอวันนี้มานานเราโปรโมททุกวันนะคะ เราโปรโมททุกวัน
เรา เรามีแต่เคยเคยเคยดู
เราใช้เครื่องกระจเราใช้เครื่องกระจายเสียงหมู่บ้านเลยนะคะ
ป๊าดปานนั้นเลยบ่
เรามีรถสปอร์ตวิ่งโฆษณาให้ค่ะ
ขนาดว่าเป็นอัน
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากเลยนะ
ขนาด ขนาดแม่ถ้อยมาจาก เอฟ ซี จากผู้เบิ่งเลยนี่
เอาง่ายๆว่าเราหาสถานที่ลงหลายที่มาก แต่เราตัดสินใจเพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องแดนเซอร์หางเครื่องทีมงาน
ป๊าด
แดนเซอร์หางเครื่องทีมงาน แล้วก็ความเป็นอยู่ของวง
เจ้าคือสุดยอดแท้
เพราะห้องน้ำห้องท่าเราคัดสรรเลยนะ ที่พักที่อาศัยเราเรามองเห็นแล้วว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นที่ที่เหมาะ
อื ม เอาง่ายๆอะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหมายความว่าเคยไปเบิ่งหม้องแต่ละงานบ่บ่หมายความว่าไปเบิ่งงานเบิ่งงานนี่บัดนี้ห้องน้ำห้องท่ามันยากโน่นนี่นั่นแม่นบ่
ก็คือ โอ้ ยแม่นยอดสุดยอดค่ะไปหาคิวกันมาสั่นบางคนกามอง
เออ อืมเจ้าก็เลยมองมองเห็นว่าเฮ้ยมาอย่างงี้ให้เด็กๆลูกๆ
คือหนูรู้รู้สึกว่า คนที่เขาไปแสดงเขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อยแล้วเขาก็เมื่อยมากเนาะแม้กระทั่งความเป็นอยู่เขาก็จะลำบากอะนะคะก็ใน
ครับ ป๊าด
บางเทื่อไปไปไปมองว่า ถ้าเราจะเอาเขาไปอยู่ในทุ่งนาหนูกลัวว่าตอนอาบน้ำเขาต้องไปกระโดดน้ำสระเลยนะคะ
ป๊าดเจ้าคือเว้าดีแท้
เอาเอาอีหลีความรู้สึกจังซั่นอีหลี
ข้อย ข้อยน้ำตาไหลนำน้ำซึ้งนำ
เอาอีหลีพี่ เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอย่างที่สำคัญสำหรับนะ
ครับ
สำหรับสำคัญที่สุดกับนักแสดงเพิ่นเนาะก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องๆเข้ามาเนี่ยแดนเซอร์แดนไลเขามีความสุขได้เขาได้พักผ่อนนอน
มันก็ได้ แม่นเพราะว่า
มีสระน้ำด้วยนะคะ ไปกระโดดน้ำได้เลย
อันเว้าง่ายคือส่ำว่าก็ส่ำว่าให้เงินทุนเงินหมุนเวียนนำเนาะว่าที่
ให้พี่ให้น้อง เออข้อยก็บ่มีหุ้นส่วนกับเขาดอกไอ้รีสอร์ทข้อยก็คือเป็นเป็นคนในหมู่บ้านเรามีคนมีน้ำใจอยู่แล้วค่ะ
รีสอร์ทเจ้าของที่เพิ่น บ่แต่เจ้าของที่แม่น อืม
เราก็เราจะ
แม่นเลาดีเดะเจ้าพ่อเจ้าของเลาก็ดีเดะ
แมนแล้วเฮาก็เลย
เลาก็ลดให้อยู่เดะโน่นนี่นั่นอยู่เดะ
เฮาก็เลยแบบว่ามองเห็นความสำคัญคือสิ่งที่สำคัญคือการห้องน้ำการเป็นอยู่แค่นั้น
อืม ป๊าด
สำคัญ
โทษโทษเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเจ้านี่จากจากเป็นผู้เบิ่ง
สำ จากเป็นผู้เบิง
จจนมาเป็นผู้จัด
คอยเป็นผู้จัด
บัดนี้เจ้าว่าเชื่อบ่เจ้านี่มืออาชีพอีหลีเดะ
ซอย ซอย คอยเป็นคล้ายๆแบบว่าเราอยู่อยู่กรุงเทพมาเนาะเฮาเฮาเป็นคนที่เป็น
อืมครับผม
เอฟ ซี ของลูกทุ่งมาก่อนเด้เป็นนักร้องเป็นพี่พีเสดิร์ดพี่เอกพจน์พี่อะไรนี่เราเราเป็นแฟนคลับมาตลอด
ครับผม อืม
แล้วทีนี้เรามาเป็นแฟนคลับที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เฉพาะแบบเพิ่งมารู้จักแรกมากๆ ก็คือตอนน้องอุ๋งอิงเข้าไปประกวดแล้ว
เอาง่ายๆจนไปเซ็นอยู่ศาลแม่ฮันนี่พู้นล่ะไปซุมเจ้านี่บ่ธรรมดาดี
คือ แมนแมนแมนตามไปปีนหนูจะปีนขึ้นไป
<laughs>
หลังเวทีรถเลยจ้ะ
โอ้ที่มาเบิ่งนี่เพื่อเพื่อลูกๆเต้าๆอ่าเชิญครับเชิญครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับเอาครับพี่น้อง
หนูจะแม่ทำข่าวคือการแดด ขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจะพ้อใหม่ครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับครับบ๊ายบายสวัสดีครับ